สวัสดีครับผู้ช่วยทอเพจเร่งกำไรกบขนะครับพอดีว่ามีคนกด videogram เข้ามานะครับเป็นการทำคลิปของระบบ Facebook นะครับซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายก็เดี๋ยวลองมาทำดูแต่เนื่องจากว่า ในคลิปเขาให้ได้แค่5นาทีนะครับสำหรับคนที่อยากจะเป็นกำลังใจและก็สนับสนุนนะครับซึ่ง จากคำถามของเขานะครับผมเองก็จะมา คำนวณให้ดูนะครับแต่เบื้องต้นก็จะ เดี๋ยวมาอัดคลิปตัวเต็มอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เอาแค่สั้นๆเพราะว่าระบบมันให้แค่5นาทีนะครับก็ ดูนะครับ จากโพสต์ที่ถามว่านะครับเปลี่ยนแผนแล้วเป็นอย่างไรนะครับเคสนี้ก็เปลี่ยนแผนวันที่4สิงหานะครับจากแผนหลักไปเป็นสมดุลตามอายุ ทีนี้ก็ใช้แอป ของเพจเร่งกำไรนะครับดูนะครับ วันที่4สิงหานะครับ จากวันที่4สิงหามาจนถึงปัจจุบันนะครับวันที่15สิงหาเนี่ย ถ้ายังอยู่แผนหลักนะครับจะได้ผลตอบแทน 0.56 นะครับ แต่การเปลี่ยนมาเป็นแผนสมดุลนะครับเราก็จะคิดว่าเป็นหุ้น75ไว้ก่อนนะครับเป็นสมดุลสูตรใหม่นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าสัดส่วนจริงๆนั้นเป็นอย่างไรนะครับ เขาก็จะได้ 1.8 เห็นไหมครับถ้ายังอยู่ที่เดิมได้ 0.5 การเปลี่ยนแผนได้ 1.8 แสดงว่าได้ผลตอบแทนมากขึ้นนะครับเอาแผนใหม่ตั้ง 1.8 ลบด้วยผลตอบแทนแผนเดิมนะครับ 0.5 ก็ประมาณบวกขึ้นมา 1.3 นะครับ สรุปนะก็คือ ถ้ายังอยู่แผนเดิมนะครับจะได้ 0.5 การเปลี่ยนแผนได้ 1.8 แสดงว่าการเปลี่ยนแผนนั้นทำให้ผลตอบแทนมากขึ้น 1.3 อย่างเงี้ยถือว่าถูกนะครับ ตรงกันข้ามสมมุตินะเปลี่ยนแผนนะครับถ้าอยู่แผนเดิมได้ 1.8 แต่เปลี่ยนแผนใหม่มาได้ 0.5 แสดงว่าการเปลี่ยนแผนครั้งนี้นะครับติดลบ 1.3 ซึ่งอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับการเปลี่ยนแผนก็เป็นการดูคร่าวๆแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็อยากจะบอกนะครับว่าสำหรับคนที่ใช้แผนสมดุลตามอายุ คือมันเป็นแผนที่กบขนะครับเขามีการแก้กฎหมาย คิดเล่นๆนะครับ แผนหลักเนี่ยมีมาตั้งแต่ปี 40 นะครับแล้วก็ปัจจุบันมีการแก้กฎหมายในปี 66 ว่าใครที่ไม่เลือกแผนกบขนะครับจะให้ใช้แผนสมดุลตามอายุนั่นหมายความว่ากบขเนี่ยเขาคิดว่าทีมลงทุนนะครับแผนสมดุลตามอายุจะดีกว่าแผนหลักดังนั้น เขาก็เลยแก้กฎหมาย ทีเนี้ยข้อมูลเนี่ยผมได้รู้ตั้งแต่ปีประมาณ 63 ผมก็เลยถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้แล้วคนที่อยู่แผนหลักมาก่อนน่ะเมื่อแก้กฎหมายแล้วนะครับกบขเนี่ยจะเปลี่ยนแผนให้อัตโนมัติไหมคำตอบคือไม่เปลี่ยนนะครับคำตอบก็คือเขาจะไม่เปลี่ยนให้แต่กบขเนี่ยจะให้ความรู้เพื่อให้คนที่อยู่แผนหลักเนี่ยกล้าที่จะเปลี่ยนแผนออกมาเองนะครับพูดง่ายๆคือก็ยอมรับความเสี่ยงออกมาเองความรู้ที่ให้ได้แก่การเปลี่ยนแผนคืออะไร NAV อะไรความเสี่ยงคืออะไร ซึ่งตรงนี้หาได้จากใน My gpf นะครับแล้วก็มีความรู้ต่างๆ มีคลิปดีๆ ลองเข้าไปศึกษากันดู หรือถ้าใครสนใจความรู้จากเพจเรื่องกำไรก็มีคอร์สออนไลน์นะครับ ช่วงเดือนสิงหาคม โปรหนักลดเยอะมากเลย ลดเยอะจนผมตกใจแล้วว่าเฮ้ยลดอย่างนี้จะเอากำไรมาให้ ผู้ทำคลิปได้ยังไงนะครับไม่เป็นไรนะครับ ก็ลองดูว่าปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 1-2 เดือนที่โปรหนักขนาดนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สิ่งหนึ่งเมื่อท่านดูจบแล้วอยากให้ทุกคนที่เปลี่ยนแผนกบขนะครับใครที่ไม่เปลี่ยนแผนกบขไม่ชอบลงทุนเน้นออมเพิ่มไม่มีปัญหาดีแล้วนะครับเน้นออมเพิ่มเต็มแม็กใช้แผนหลักเหมือนเดิมก็ยาวๆได้เลย แต่สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยเปลี่ยนแผนแล้วมันกระชวยกระชุ่ม ระวังนะครับระวังสมองการพนันมันจะเปิดทำงาน ก็เอาแค่พอประมาณให้รู้จักความเสี่ยงอ่ะ ใครที่เปลี่ยนแผนแล้วยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเปลี่ยนแผนมันถูกไม่ถูกดีไม่ดีเงินเพิ่มนะรู้ไหมครับว่าการเปลี่ยนแผนแล้วเงินเพิ่ม บางครั้งอยู่แผนหลักเหมือนเดิมดีกว่านะครับเอาไว้มีโอกาสจะมาทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับคนที่กดเข้ามาใน videogram นะครับซึ่งก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนขอบคุณครับ